เนาะสวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วฮะสำหรับในคลิปนี้ครับ ผมได้รับ request ให้ช่วยรีวิวลูนี่ PXI ครับ แต่ว่าตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยลูนี่ XI เหรอก็น่าสนดี ลองมาดูหน่อยแล้วกัน ปรากฏพอเขาให้ ID ผมมาครับ ตอนแรกมาดูเลย ดูทีมครับ โอ้โห ผมเห็นปุ๊บ นี่กูควรจะรีวิวแค่ลูนี่ตัวเดียว หรือกูควรจะทั้งทีมเลยดีวะเนี่ย <laughs> ทีมโคตรโหดเลยครับ ตอนแรกผมเข้ามา เอ้ยคิดว่า เอ้ย250 ล้าน ดูดีๆ 2,500 ล้าน มูลค่าทีมแบบ ดูทีมก่อนครับ ดูฮะ XI ยกทีมครับ มีด็อกบาร์2010บวก5ด้วย ตอนเลส ปี 8 แดงอีก โอ้โหโรนโยปี 06 ปี 06 WC เรียกได้ว่าทีมนี้แม่งปีศาจจริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันครับสำหรับลูนี่ XI ว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ถือโอกาสเป็นรีวิวทีมด้วยแล้วกันนะว่าเล่นแล้วจะเป็นไง ผมว่าทีมนี้กด rank ไปนี่ก็เยี่ยวเล็ดกันทุกทีม <laughs> ทีม 2,500 ล้านนี่ เดี๋ยวผมเอาไปเล่น rank นี่น่าจะเหลือประมาณสัก 250 <laughs> นะเดี๋ยวดู stat ลูนี่กันเข้าก่อนครับ ก็ไม่ต้องบรรยายมากเนาะ stat ใครไปดูก็ได้เนี่ยจบสกอร์ 111 ลูนี่นี่รู้สึกเท่าที่ผมดูคนเล่นหลายๆคนนะ รู้สึกมันเป็นตัวที่ค่อนข้างหนาแล้วก็เร็ว เบียดดียิงไกลดีอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ไม่เคยลองเล่นเหมือนกัน เดี๋ยวก็มาลองดูว่าเล่นคราวนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ ส่วนเรื่องพลังแฝงครับ ผมไปดูมาแล้วฮะ เดี๋ยวผมขึ้นพลังแฝงให้ดูก็ ถ้าเป็นลูนี่ XI ฮะ พลังแฝงแม่งเยอะชิบหายอะ แต่ที่จำเป็นจริงๆก็น่าจะเป็น try to beat offside trap ครับ แล้วก็ long shot taker technical dribbler อาจจะจำเป็นนิดหน่อยก็อาจจะเลี้ยงบอลดี แล้วก็วิ่งฉีกกับดักล้ำหน้าได้ดี แล้วก็ยิงฟรีคิกได้ค่อนข้างโอเคเลยทีเดียว อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูครับในเกมว่าจะเป็นยังไงบ้าง รีรออะไรเรากด rank เลย ผมไม่กลัว rank ก็พังอยู่แล้ว <laughs> เจอในเกมครับ มาดูครับนัดแรกครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวปรับแท็กติกก่อน นี่ปะวะ เฮ้อ ใจเย็นดิโห ทีมกู 2,500 ล้านนะเว้ยดูถูก เล่นให้มันเกรงอกเกรงใจหน่อย อ๋ออ๋อ อ๋อ อ๋อกลับมาทางเดิมพลิกกลับมา เหลิงละเหลิงละ ทุย มาลูนี่ได้บอล ลูนี่ได้บอลนี่เราต้องลีลาหน่อยลีลาหน่อย อะอะ อะอะอะ แล้วยิง <laughs> เมื่อกี้เงียบนี่คือทำสมาธิอยู่นะ เล่นอย่างเหลิงดูฮะดูฮะอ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 ะเลี้ยงแบบ <laughs> ยิงยัดหน้าเขาเลย เฮ้ยลูนี่ขอบอล โยกมา โยกมา ติด speed แล้วเต็มข้อ <laughs> โอ้นี่ เอาลูนี่ก่อกวนครับ ดูเงาะอะ อะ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 ติด speed แล้วยิงเรียบร้อย เขากลัวผมส่งไง ผมว่าลูนี่เลี้ยงไปยิงแม่งเลย หารู้ไหมกูรีวิวลูนี่อยู่เว้ย ส่งให้เมสซี่ เมสซี่เข้ากลางให้บีย่า เฮ้ยโหเฮียลูนี่มึงวิ่งอย่างนี้เหรออี มึงวิ่งอย่างนี้ได้ไงวะ เฮ้ยคุณดู มันวิ่ง เนี่ยดูมันชี้ดูมันชี้ แล้วหลุดมาอย่างนี้ได้ไงแล้วดูส่งโคตรสวยครับลูกนี้ โอ้โหแบบ อุกอาจมากอ่ะเป็นการ เปิดโด่งแล้วยิงวอลเล่แบบอุกอาจมากลูนี่2ประตูแล้วครับ ลูนี่ชี้แล้ว เฮ้ยดู ไอ้เหี้ยลูนี่แม่งโคตรโหดเลยว่ะ 3-0 แฮตทริกครับ มันวิ่งดีโคตรดีอะดูมันวิ่งดิแล้วติดกระชากไปฮะ เขาประกบไม่ดีเองด้วยนะแต่คือลูนี่วิ่งหาช่องดีจริงครับตัวนี้ดีจริงดีจริง โอเคเลยแหละ 3-0 ฮะลูนี่3ลูก เฮ้ยบีย่ามึงต้องฉายแสงมาแล้วแต่เรา ลูนี่อ๋อ ถ้าเล่นแบบไม่ต้องสนใจไม่ต้องโฟกัสตัวอะไรเลยนี่คือแบบโอเคแล้วนะ แต่นี่ผมโฟกัสที่ลูนี่ไง เฮ้ยอีอ่ะไอ้เชี่ย โหยังพิ้ว ทำอะไรทำเถอะ90ครับหมดเวลาเรียบร้อยแมตช์แรกครับลูนี่แฮตทริกเดี๋ยวเราไปดูแมตช์ต่อไปเลย โอเคครับมาดูเกมต่อไปครับอ่ะ ผมเอาด็อกบาร์10+5ลงมาเล่นด้วยผมอยากรู้แม่งเป็นไงมาก ทีมเขาปีศาจเฮ้ยลูนี่วิ่งอย่างนี้เลยเหรอ โอ้โห เดี๋ยว วิกฤตแล้วครับเสียฟาวล์หน้าเขตโทษครับ ฟิโก้06 WC ยิงด้วยไงกูว่าแล้ว <laughs> ฟิโก้นี่ผมจะทำรีวิวหลายทีแล้วนะมันโคตรดีเลยมันเหมือนเป็นโรนัลโดอีกเวอร์ชันหนึ่งเลย โอ้โหแม่งโหดมาก เดี๋ยวไล่ก่อนไล่ก่อน ไล่ก่อน ทำเล่นไม่ได้ละ นี่ไง ปันเรียบร้อยกาก้า06 WC กูแย่งซีลูนี่ไปแล้ว ฉะนั้นคลิปนี้คุณไม่ต้องซีเรียสแล้วนะครับ ดูให้เป็นอารมณ์แบบว่ากูรีวิวทีมทีมนี้แล้วกันเนาะไม่ต้องโฟกัสที่ลูนี่แล้วกัน <laughs> กูจะรีวิวลูนี่ตอนแรกเว้ยกลายเป็นรีวิวทีมไปแล้วนะฮะโอ้โหแบบกาก้า06ปั่นเรียบร้อยครับตีเสมอ1-1อย่างรวดเร็ว อะไรไปไหนไปไหนเฮ้ยมึงเบียดกูได้ไงวะ ขึ้นก่อน ไปไหนไปไหน นั่นน่ะทำเล่นทำเล่น ส่งไม้ตัวเนี้ยถูกต้องแล้วเพราะกูรออยู่ โดนไอ้สัตว์ โดนแล้วโอ้ยรู้ดิ <laughs> เมื่อกี้ต้องโดนแล้วว่ะ ดูดิโยกมาอย่างสวยแล้วมันต้องแบบดูนะ ปุ้มชนเสา ก็แม่นไปปะวะนี่ไงต้องแก้ตัวแล้ว โอ้ย <laughs> เหี้ย ผมหัวร้อนแล้วโดน โอ้ ทำไมไม่ได้สักจังหวะหนึ่งวะ ขำนานเกิน หัว เรียบร้อยลูนี่แก้ตัว โอ้ยอย่างสวยอะ โหผมใจเย็นมากนะคือแบบผมโคตรใจเย็นอะดูนิ่งๆเลยแบบปึ๊บปึ๊บคล้องคล้องวุบกลับมาแล้วยิงเท้าขวาเข้าไปครับเรียบร้อยครับ2-1ขึ้นนำ มา ใจเย็นใจเย็น อย่าเขาวิ่งขึ้นแล้วเนี่ยดูกองหลังนี่ กองหลัง XI มันเป็นอย่างเงี้ยครับแต่เมื่อกี้มันลามอสนี่หว่า <laughs> ลามอสอยู่10มา อ้อ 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 <laughs> สไลด์สไลด์เขาบอกไอสัตว์มันจะมาเกินไปละ เขาส่งล่างครับแต่นี่คือเฟอร์ดินานด์ เฮ้ยโอ้ยเนี่ย เฮียทำไมทีมกูมันไม่เล่นกันอย่างนี้ กองหลังทีมเรานี่เล่นแล้วรั่วชิบหายทีมเขานี่ นี่ดูการยืนตำแหน่ง ไป ไป ไปแล้วทะลุเรียบร้อยดูนี่ โกมาไหมโกมาทำไมไม่เข้า <laughs> เรียบร้อยครับชนะวู้กี่ตาติดแล้ววะ 2-3 ตาติดแล้วมั้งเนี่ยไปดูนัดต่อไปครับ มาดูนัดนี้ครับเห็นคู่กองหน้าไหมฮะตอเลส08แดงกับลูนี่ XI ฮะ <laughs> มาดูว่าเป็นไงครับไปดูเลย เฮ้ยมึงจะรีบเล่นเกมเร็วไปไหนแล้วเออ โห เดี๋ยวมึงมาเข้มยังวะ นี่อย่าดูถูกเฮ้ยอย่าดูถูกกองหลัง XI ก็เป็นอย่างนี้โอ้ ลามอสแม่ง ทำได้ดีมาหลายจังหวะแล้ว เดี๋ยว คนนี้นี่รู้สึกเขากำลังจะเลื่อนแรงด้วยนะ ใช่ไหม ไม่อยากจะเอาชนะเขาเลยอ่ะนี่ทำเป็นพูดไอสัตว์ผลยังไม่ออกเลย เดี๋ยวเขาจะยิงเราเอาเนี่ย นี่อย่าดูถูกไปนี่โอ้เฮ้ย XI แม่งโกงไง ไปครับลูนี่โอ้ยลูกนี้ต้องได้แล้วผมมองจริง ยิง อีกแล้วโอ้ แตะยาวไป เชโก้ เอาเวสเขาขึ้นหน้าไปเห็นไหมนะ เฮ้ยล้ำหน้านะ เฮ้ย นี่กาซิยาความเป็น world class <laughs> เฮ้ยเขายิงมั้ยน่ะ ยิงมั้ยน่ะโอ้เกือบยิง ดูวิดิชเล่นนะผมว่าเขาส่งกลางว่ะนี่ไงกูว่าแล้วมึงต้องส่งกลาง <laughs> เดี๋ยวนะผมเข้าโหมดใจเย็นแป๊บนึงนะ โคตรปั่นป่วนเลยว่ะพอกูเข้าโหมดนี้ <laughs> คือเล่นอะไรก็กวนตีนเข้าไปหมดอ่ะ <laughs> เฮียหมดใจเย็น <laughs> โอ้ ขอโทษด้วยครับถ้าเกิดเมื่อกี้ไม่ได้พูดเพราะว่าเวลาผมใช้สมาธิเน้นแบบโคตรๆเงี้ยผมจะแบบเงียบแล้วก็ค่อยๆคิดดูฮะเรียบร้อย1-0นำแล้วกูกลับมาโวยวายได้แล้ว มา โอ้เปิดโหมดใจเย็น โหมดใจเย็น ใจร้อนแล้วตอนนี้ เบียดนี่ทำดี มาเดี๋ยวเราจะเล่นโหมดใจเย็นแบบนี้โหมดกวนตีนฮะไม่เกี่ยว เอวหมดเวลาดิ ซัดหมดเวลาโอ้ชนะอยู่ครับ โอเคเดี๋ยวนัดต่อไปน่าจะเป็นนัดสุดท้ายแล้วครับมาดูกันว่าจะชนะอยู่หรือเปล่าใช้ได้ทีมนี้ โอเคครับมาดูครับนัดสุดท้ายนะฮะ ทีมนี้แม่งปีศาจจริงว่ะนี่กูมารีวิวทีมไม่รีวิวตัวนักเตะแล้วเนี่ยขอโทษด้วยนะครับถ้าผิดคอนเซปต์ <laughs> เดี๋ยวเปลี่ยนชื่อคลิปแล้วกันแต่ตอนต้นคลิปแม่งรีวิวไปแล้ว ไป เดี๋ยวนัดสุดท้ายกูชนะเถอะ อายคนดูเขา นี่ XI จิ้มเฮ้ยอย่าฟาว
ผมมีความรู้สึกได้ว่านัดเนี่ยไม่น่ายาก หมายถึงกูน่าจะแพ้ไม่น่ายากเฮียวิดิชแม่งนี่ไงโอ้โห XI ท่านเป็นอย่างนี้นี่เอง เฮ้ยเดี๋ยวกองหลัง XI มัน5ดาวนี่ผมลืมไปตลอดเลย ไหน5ดาวเหรอเฮ้ยจะเล่นท่าอย่างเดียวเลย ไปข้างหน้าก่อนโอ้ เตะไปแล้วกาก้า06กาก้า06กับมิวซี แล้วกลับมาตามสเต็ป ตอเลส ปัดลูกนี้โอ้โดนเสา <laughs> เป็นการทักทายก่อนทักทาย ต้องเปิดฉากเอาลูกแรกให้ได้ก่อนครับตอนนี้ เดี๋ยว เฟอร์ดินานด์มึงรู้ไหมมึงกำลังวิ่งแข่งกับเฟอร์ดินานด์ XI <laughs> โคตรชอบเลยอะ เราเปลี่ยนรหัส ID นี้ได้ไหม <laughs> เดี๋ยวโอ้โหไมคอนมึง เล่น XI อะไรมันก็ดีไปหมดแล้วนะ <laughs> นี่ 2,500 ล้านเล่นสมราคาแหม เฮ้ยเขาทะลุล่างนะ กูว่าแล้วแต่เรายังมีวิดิชครับ เอาวิดิชมึงโง่ๆอย่างนี้เลยนี่แต่เรายังมีคาซิยาสครับ <laughs> โอ้การเซฟของเขานี่ world class จริงๆ เฮ้ยนาที69แล้วไม่ได้ละเปิดโหมดใจเย็นครับ เปิดโหมดใจเย็นละ ไป เฮ้ยไม่ฟาว เปิดโหมดใจเย็นแล้ว <laughs> นี่ไงทันใจจริงๆแม่พอใจเย็นอะไรก็เล่นง่ายไปหมดดูฮะ ค่อยๆส่งแล้วมันโยก เรียบร้อยตรงตะข่าย1-0 นาทีที่74ครับอีกฝ่ายบอกอะไรวะทำไมมึงมายิงตอนนี้วะกูเปิดโหมดไง ที่ผ่านมาเนี่ยข้าไม่เคยเอาจริงเลยเยสทำเป็นเท่ บังไส้ไอ้บังไข่ทุยบังไส้ เฮ้ยเดี๋ยวเขาบอกกูเพิ่งเปิดโหมดเหมือนกัน ไปเฮ้ย สไลด์โดนแล้วโอ้ไม่โดน เชี่ยวิดิตมึงจิ้มได้มืออาชีพแบบ ต้องอย่างเงี้ยเพื่อน ที่86สักลูกก็น่าจะได้มั้ง น่าจะได้ว่ะ นาที89ยิง2-0ครับโอ้น่าจะเป็นการจบแมตช์ที่สวยงามมาก ฟึบเรียบร้อย อย่างงดงาม เห็นไหมครับว่าการที่คุณใจเย็นเนี่ยมันทำให้คุณสามารถเล่นได้ดีขึ้นจริงๆนะครับ <laughs> ทำพูด มา หมดแล้ว โอเคครับก็ จบไปอย่างสวยสดงดงามขอบคุณ ID จากน้องน่าจะชื่อว่าอะไรกูลน้องกูลมั้งนะที่อุตส่าห์ให้ยืม ID เทพๆขนาดนี้มานะครับดูทีมครับแบบวิว20หมดแล้ว XI ตี06เอ้าชนะหมดเลย5นัดรวดครับ placement match ก็ ถือว่าเล่นเป็นของขวัญให้กับที่ให้ยืม ID ก็แล้วกันนะครับตอนนี้แรงถึงไหนแล้วเนี่ยไม่รู้อะชนะ placement 5นัดรวด แรงน่าจะได้สักอย่างน้อยๆก็ได้จะดาวเงินนะ ดูหน่อย ซีซั่น8ปึ๊บชนะ5แพ้0ครับขึ้นมาเป็นดาวเงิน C นะโอเค ขอบคุณมากครับที่ให้ยืม ID นะครับ สำหรับขอบคุณทุกคนครับที่ติดตามชมมาถึงตอนนี้เลยนะก็หวังว่าจะรับชมกันต่อไปแล้วก็ใครที่ไม่กดติดตามก็ผมฝากกดติดตามให้ด้วยที่ใต้ล่างคลิปนี้เลยนะครับหรือใครไม่ได้ติดตาม Facebook ไลฟ์ Facebook ผมก็ฝากไปไลฟ์หน่อยแล้วกันเราได้พูดคุยกันแลกเปลี่ยนอะไรกันอย่างนี้ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ